บุฟเฟ่ซีฟู้ดริมน้ำไม่อั้นกลางบางขุนเทียน
เริ่มต้นแค่เพียงคนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีกว่าร้อยเมนู
ไปกินกันเลย วู้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับไบรท์มาคาเลียสนะฮะ วันนี้ไปพามารีวิวร้าน The Ozone Seafood นะฮะ ริมถนนบางขุนเทียนนี่เองนะฮะ อยากบอกว่าเขาทำเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดครั้งแรกนะฮะในตอนนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งพูดเลยว่าอาหารเขาอร่อยมาก แล้วก็จัดจ้านมากๆนะฮะ ใครมองหาร้านอาหารอร่อยๆซีฟู้ดนะฮะ ตอนนี้แนะนำร้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในกันนะฮะ ไปครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงโต๊ะแล้วนะฮะเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่แขกสองคนก็คือพี่ตูนนะครับ แล้วก็โฟมนะฮะสวัสดีทุกคนหน่อยนะครับ ทุกจานก็คือไม่ได้ไก่กาไม่ได้ไซส์เล็กเลย จานใหญ่มากใช่ไหมพี่ตูน
แต่ละชิ้นนี่คือใหญ่
แต่ละชิ้นคือใหญ่จริงดูนี่ซะก่อนนะฮะมาดูใกล้ๆนะครับกระพงคือตัวใหญ่มาก
ใช่คือให้แบบเป็นทั้งตัวเลย
ซึ่งปกติตัวนี้เนี่ยราคาตัวเดียวก็คือประมาณ สามร้อยแปดสิบ ใช่ไหมฮะสามร้อยเก้าสิบ แล้ว แต่ว่าโปรมาคาเลียสเนี่ยตอนนี้เรามีบุฟเฟ่ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเริ่มต้น ซึ่งอาหารทุกจานเนี่ยเขาทำปรุงสุกใหม่ทุกจานเลย
ใช่แล้วก็อาหารเนี่ยคือมีคุณค่าด้วยเนาะคุณไม
ใช่เพราะว่าเขาบอกเลยว่าที่เนี่ยนะเขาขนมาจากเรือประมงทุกเช้าเลยครับทุกคน ก็คือว่าสดใหม่แล้วก็แบบว่าไม่ซ้ำไม่แช่อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ เริ่มทีละจานดีกว่านะครับ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ
ทุกคนดูใกล้ๆนะฮะ
ของที่ทางร้านให้มานะฮะดูไข่
ชิมก่อนนะฮะทุกคน
เป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วกัน
เข้มข้นมาก
ใช่เข้มข้นมาก
เข้มข้นมากนะครับ ทุกคนบอกเลยว่า
ถูกปากคนไทยแน่
อยากให้ดูไข่ใกล้ๆอ่ะมาดูไข่ใกล้ๆหน่อยนะฮะนี่ ดูไข่โอ้โหติดกันเป็นพวงแบบว่าใหญ่มากทุกคนนี่
ไข่คือให้เป็นพวงนะคะ
แล้วคือเดี๋ยวลองชิมไข่กันนะฮะ
เป็นยังไงครับตอนนี้
เนื้อแน่นมากนะครับทุกคน
กรึบ
แล้วคือติดกันเป็นพวงเลยอ่ะ อันนี้คือบุฟเฟ่เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่แล้ว
ก็คือมีเมนูเยอะอย่างนี้แล้ว
เรา
เรามี สาม ราคานะฮะที่นี่มี สี่เก้าเก้า นะฮะ ห้าเก้าเก้า แล้วก็ หกเก้าเก้า นะครับ ซึ่งถ้า สี่เก้าเก้า เนี่ยสั่งได้ประมาณเกือบร้อยเมนูเลยเนาะ
กว่าร้อยเมนูเลย
advance มาหน่อย ห้าเก้าเก้า ก็คือจะมีเมนูในส่วนของกุ้งแม่น้ำเข้ามานะฮะ รวมถึงนี่เลยขาหมูเยอรมันอ่ะเดี๋ยวเราเอาส้อมเคาะให้ดูนี่
กรอบมากๆ
กรอบมากทุกคนเนี่ยนะฮะ
กรอบมากครับ
โอ้โห เมื่อกี้ก็คือลองเคาะแล้วรู้สึกรู้เลยว่ากรอบจริงๆมาใกล้ๆนะฮะ
มาใกล้ๆได้เลย มีจิ้มให้ดู
อันนี้คือราคา ห้าเก้าเก้า จะได้อันนี้นะครับ
จะเห็นได้เลยว่า
อ่า
นี่นะฮะ
โอ้โห กรอบมาก
ขาหมูเยอรมัน
อ่า
จิ้มให้ก่อน
ก็คืออัปเกรด advance นิดนึง ห้าเก้าเก้า นะฮะอันนี้
ซอสซีฟู้ด
โอเค
มาก
รวมถึงขาหมูเยอรมันก็ยังมีกุ้งแม่น้ำมากมายเลยนะฮะตรงนี้ที่อัปเกรดขึ้นมา
ใช่แล้ว
อ่ะสี่เก้าเก้า ไปแล้วนะฮะ ห้าเก้าเก้า พิเศษเพิ่มขาหมูเยอรมัน เพิ่มกุ้งแม่น้ำมากมายเข้ามานะครับซึ่งตัวเขาใหญ่กุ้งไม่ใช่ตัวเล็กเลย ถ้าพิเศษสุดๆเลยก็คือ หกร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้ตัวนี้ขึ้นมาฮะ
โอครับ
เมนูปูทุกชนิดเลยแต่เพิ่มเข้ามาแล้วรวมไปถึงปูไข่ดองปูผัดผงกะหรี่อันนี้เนื้อปูนะฮะมาดูใกล้ๆมีเนื้อปูแบบว่าแน่นๆเลยนะฮะ
นี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ อันนี้คือต้องบอกว่า
รวมถึงปูนึ่งด้วยนะฮะ
นี่ครับเป็นปูเนื้อนะฮะ
อ่า
แกะแล้วด้วยเน้นๆ
ปูเนื้อแกะแล้วนะครับทุกคน
นะครับผงกะหรี่
อร่อยมาก
จานนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบจานเดียว
จานเดียวสามร้อยเก้าสิบแต่บุฟเฟ่เราก็คือสองจานคือคุ้มแล้ว
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้เมนูหกเก้าเก้าเรามีอีกพิเศษอย่างหนึ่งอะค่ะก็คือเมนูไข่ปลาริวกิวอันนี้คือรวมด้วยเหมือน
ยังไงครับ อืม
อันนี้หกเก้าเก้า
กัน ใช่อันนี้อยู่หกเก้าเก้า แล้วก็มาพามาดูดีกว่าว่าในส่วนของเมนู
เมนูต่อไปเมนูต่อไป
กระพงทอดน้ำปลา
อ่าโอเค
เด่นมาก
เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับก็คือที่ทางเจ้าของร้านบอกว่าจานนี้เนี่ยเป็นจานที่ใครมาก็ต้องสั่งทุกคน
ปลากระพง
ทอดมัน
ทอดน้ำปลาอ่าเดี๋ยวเราจะชิมกันพี่ตูนตักโชว์เลยฮะ
ทอดน้ำปลา มาครับมาเราจะมาดูความกรอบนะฮะของปลากระพงก่อนนะครับ
อ่า ครับผม
นี่นะฮะฟังเสียงนะฮะ
อ่า
นี่นะครับ
อ่า
จะเห็นว่าสิ่งที่ได้คือปลาทั้งตัว
ปลาชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ
นี่ปลาจานนี้
อืม ปลาเขาอร่อยมาก
อืม
เนื้อแน่นมากทุกคนปลาคือเนื้อแน่นมาก เชื่อเลยว่าเป็นไฮไลท์จริงๆนะฮะ
สด
คือหลายๆครั้งเนี่ยเวลากิน ทุกคำผมย้ำทุกครั้งว่าอันนี้ไม่อั้นใช่ไหม
ไม่อั้น
ไม่อั้นไม่อั้นนะฮะ
ไม่อั้นเลย
ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นก็คือสามารถสั่งกินได้แล้ว
อืม
สี่เก้าเก้าสามารถสั่ง
ใช่แล้วถ้ามาแบบ à la carte นะครับ แค่ปลาตัวเดียวนะฮะราคาเท่ากับบุฟเฟ่ต์เลย
จริง อร่อยไหม
อร่อยมาก สั่งสองเมนูก็คือคุ้มแล้วอะ
ทุกคนครับอันนี้นะฮะปูไข่ดองให้ดูว่าแบบ
หืมสดมากนี่
แน่นๆมากคือไข่เยอะแบบนี้เลยอ่ะทุกคน
มากขา
ปกติก็คือราคาแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะทุกคนที่เป็นบุฟเฟ่ปูไข่ดองแบบนี้ดูนี่ไข่อ่ะพี่ตูน
ใช่
ผมขโมยก่อนแล้วขา
โฟมเป็นยังไงบ้างแกลองกินซิ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เดี๋ยวเราจะกินโชว์พร้อมๆกันนะฮะ
ไปเลย เดี๋ยวจะซูดเลย
อ่ะเอาแบบไม่จิ้มซีฟู้ดก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ
นี่กินสดนะครับ
อันนี้เท่าไหร่นะหกเก้าเก้านะฮะได้ปูไข่ดองนะฮะ
อยู่ในเมนูหกเก้าเก้าใช่
อืม
อืมไบ
หมูแน่นมาก
อันนี้คือไม่อั้นถูกไหม
ไม่อั้นหกเก้าเก้าไม่อั้น สดมากทุกคน
My God my God
สดมาก
แน่นมาก
อือหือ สดจริงๆนะครับทุกคนอย่าบอกว่า จานนี้อร่อยจริงๆถ้าเกิดว่าใครชอบปูแล้วเนี่ยราคาเนี้ยคุ้มมากใช่ไหม นะฮะ
อืมต่อไม่ได้เลยตอนนี้เต็มปากเลย
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็มากินอีกหลายเมนูนะฮะตอนนี้มีประมาณยี่สิบมาเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เมนูถัดไปนะครับนี่ส่วนตัวเป็นคนชอบอยู่แล้วปลาหมึกผัดไข่เค็มนะทุกคนนี่
เอาเหรอคะ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มนะฮะน่ากินมากนะครับ
เดี๋ยวนี้ชิมให้เดี๋ยวนี้ชิมให้ชอบเหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยวตักให้ social distance
อ่าแล้วก็จะ
อ่ะพี่ตูนลองหน่อย
อ่ะมาครับมา
มามา
จานนี้เลยมา
อืม
เป็นยังไงฮะโฟม
ปลาหมึกเนื้อแน่นมาก
ทุกคนอันนี้คือปลาหมึกสดจริงๆนะฮะที่เขารับมาทุกเช้านะฮะจากเรือประมงนะครับทุกคนอันนี้บอกก่อนว่าอร่อยมากทุกคนเพราะว่า
อืม แน่นมาก
นอกจากหมึกเขาจะแน่นแล้วเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันไม่เยิ้มเลย
อืม
คือแบบ น้ำมันไม่เยิ้มแล้วก็ไข่แน่นนะฮะแล้วรวมไปถึง ความเข้มข้นของหมึกผัดไข่เค็มเนี่ยอร่อยจริงๆ
ไม่เลี่ยนด้วย
ไม่เลี่ยนกัน
เมื่อกี้ก็ปลาหมึกหมึกไข่
อ่าหมึกไข่แล้ว
หมึกไข่เค็มอันนี้ก็หมึกไข่นึ่งมะนาว
เค็ม
อือฮึ
ผมตักรอมานานอยู่ข้างหน้า
มามาชิมหน่อยขอชิมหน่อย
อ่าเดี๋ยวชิมนะครับนะ อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่เลย เดี๋ยวตักจากนี้ให้ผมเลยก็ได้ฮะ
อ่าใช้นี่แล้วกันนะฮะ
โอเคครับ
อันนี้นะครับถ้าเกิดซูมใกล้ๆเรียกว่าไข่คือไข่จริงๆ
ก็คือเรารักปลาหมึกกันนะ ไข่แน่นมากนะฮะทุกคน
ไข่แน่น มากๆนะฮะแล้วคือในบุฟเฟ่เนี่ย
อ่า
จะเห็นได้ว่าสไตล์ที่นี่คือหม้อไฟทุกจาน
มา
จานใหญ่หม้อไฟทุกจานไม่ใช่มาเป็นจานเล็กๆนะครับอ่ะ
ซึ่งสำหรับใครที่กำลังกังวลว่าแบบว่าฉันมาฉันมาสองคน
ผมมาไหมฮะมาตามมาเลย
เราสามารถเป็น portion ได้เนาะเป็น
ใช
portion สำหรั่บสองคนได้เราจะได้กินได้หลายๆอย่างและไม่ต้องเสียดายนะ
อ่าใช่ได้เหมือนกัน
เราก็คือจัดตามจำนวนคนได้เลยนะที่นี่
ถ้าอยากได้หลากหลายอยากได้จานเล็กๆแจ้งเขาได้เลย
แจ้งได้เลยว่าขอจานเล็กๆเนาะเป็น portion เล็กๆสำหรับสองคน
แต่ว่ากินหลากหลาย กินทุกเมนู
อืม แค่น้ำอะก็เข้มข้นแล้วอะทุกคน
ไหนลองชิม
แค่น้ำนะฮะ
อือหือ
นี่นะทุกคน นี่นะครับ
แซ่บมาก
นี่นะครับทุกคน
ทีเด็ด
อันนี้คือดีมากจริง
คือปลาหมึกเขาแบบ ใหญ่มากอะดูดิ
ไข่แน่น
เออไข่แน่นแล้วก็แบบ
อร่อย
ไข่เอาต่อเลยไหมฮะ
นุ่ม ต่อเลยครับ
เอาจานใกล้ๆก่อนก็ได้
อ่ะ
อันนี้ฮะคือฉู่ฉี่กุ้ง
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งขาวฮะ
อันนี้กุ้งขาวอันนี้กุ้งขาว
อ่ากุ้งขาวก็คือราคาเริ่มต้นสี่เก้าเก้าได้เมนูนี้เลย
ใช่แล้วสั่งได้ไม่อั้นด้วยอันนี้ผมขอโชว์นิดนึงนะครับว่ากุ้งขาวของเขาเนี่ยเป็นกุ้ง
อืม กุ้งขาว
ไซส์ใหญ่ใหญ่จริงๆ
ไซส์ใหญ่นะครับทุกคน
นี่นะใหญ่จริงๆคือใหญ่มากนะครับเท่าแบบครึ่งฝ่ามือได้เลยนะ
เซ็ตเลย
มามา present ด้วยการเข้าปากนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับกรอบกรอบอยู่แล้วนะครับทั้งเปลือกคือกินได้หมดเลย
อ่าดูนะครับคุณตูนจะกินให้ดู อ่า
คือหางไม่จำเป็นต้องเหลือด้วย นะ ก็ทอดมากรอบหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก็กินได้ใช่ไหมฮะ
นั่งนั่ง
อร่อยจริงๆนะอร่อยมาก
นี่กรอบกรอบจริงๆคือ
แคลเซียมสูง
อ่า
อืมไม่ติดฟันเลย
ไปที่เมนูไฮไลท์อีกอันปูผัดกะหรี่นะครับ โอ้โหจานใหญ่มากทุกคนและปูคือเนื้อแน่นๆมากเดี๋ยวเราแบ่งกันกินคนละคนละคนละชิ้นนะ เราต้องกินให้ครบเมนูนะทุกคนไหนๆก็มาแล้วนะฮะ ให้ดูใกล้ๆนะครับว่าเนี่ย
ที่สวยมากอันนี้
อ่ะเดี๋ยวโฟมลองชิมบ้างนะฮะ
ได้เลย
นี่ เนี่ยทุกคนดูใกล้ๆ
ผมชอบร้านนี้ตรงที่ว่าความพิเศษคือเขาแกะให้ทุกอย่าง
ใช่แกะให้ทุกอย่างขนาดเป็นแบบ
เขาแก่แล้วเหรอฮะ
นี่ฮะคือปูก็คือทุบไปหมดแล้วด้วย
ทะเล
ทุกคนดูแต่เนี่ยส่วนตัวเนี่ยนะเวลากินปูผัดผงกะหรี่ชอบกินไข่มากไข่ไก่ที่ผัดลงไปเนี่ย
กินได้ทั้งตัวคือกรอบหมด หอมมากเลยนิ่มหอม
มันคือแบบ เอกลักษณ์ เดี๋ยวขออนุญาตวางนะทุกคน
ผมขออนุญาตใช้มือเลยนะฮะ
ได้เลย อ่ะ
เดี๋ยวจะหยิบนี้ขึ้น
ก็คือจุดนี้ไม่ได้แล้ว
คุณจะกินทั้งเปลือกไปได้แล้วเราเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> คุณจะกินทั้งเปลือกไปได้นะพี่ตูน
อันนี้ลองลองดูดดูก่อน
อ่า
นะฮะ
โอ้ใช้บ้าง อะไรต้องจก
อืม
อืม
ไอ้นี่ก็คือต้องจก
คือเนื้อแน่นมาก
คือจะบอกว่ารสชาติของที่เนี่ยเข้มข้นทุกจานเข้มข้นแล้วก็จัดจ้าน บอกกับเราคือเราชอบกินรสจัดจ้านจริงๆ
อืม
เนี่ยแบบรสจัดจ้านจริงๆ อืม ทุกคน เนื้อแน่นมาก
เนื้อจริง
เนื้อแน่นแบบ
เนื้อแน่นแกะมาให้แล้ว
เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ห่วงของจริงๆอ่ะที่เนี่ยอร่อยมาก
ไม่อั้น
ขอเอาไข่ด้วยอืม
ขอตักเพิ่มกินอีกรอบหนึ่งไม่ไหวแล้วไข่คืออร่อยมาก
มีเอามะเขือทองด้วยนะครับเมนูเยอะ
ทีมงานคนอื่นก็คือยืนดูน้ำลายไหลแล้วนะ <laughs> อืม เป็นไงฮะ
ดีมาก
เข้มข้นจริงๆทุกจาน
เข้มข้นเข้มข้นจริง
เข้มข้นทุกจานย้ำว่าเข้มข้นทุกจานเป็นบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่
อร่อยทุกจาน
ดีมาก
คุ้มมากอ่ะ
ใช่ครับ
พูดตรงๆว่าคุ้มมาก
อันนี้เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่คือคุยกับทางพี่เจ้าของร้าน
อ่า
หลายคนเห็นว่าหมูสเต๊ะแต่จริงๆ
ธรรมดาเห็นว่าเป็นหมูสะเต๊ะธรรมดาหรือเปล่า
อ่าจริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
อันนี้คือหมูสเต๊ะที่ตัวนี้นะครับเป็น น้ำจิ้มสูตรโบราณ
อ่า
นะฮะเราทานหมูสเต๊ะทั่วไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าน้ำนี่เหลวเป๋วเลยอันนี้คือข้นมาก
ข้นมากน้ำ
ข้นคือข้นจริงๆ
น้ำซอสคือข้นมาก
ซอสข้นจริงอาจารย์นี่คือชิ้นใหญ่ทุกชิ้นนะครับแตงกวาหอมพริกต่างๆนี่คือชิ้นใหญ่จริงๆ
จริง ชิ้นใหญ่จริงๆนะฮะ
นะฮะ อย่าอย่าพูดเยอะเราชิมกันก่อนเลยดีกว่า
<laughs> อันนี้เราจะชิมไม้โชว์ได้ไหมฮะ
ชิมชิมไม้โชว์ชิมไม้โชว์
ซึ่งบอกก่อนว่าเนี้ยสูตรเขามาจากสูตรโบราณของอาม่าที่ตลาดพลูนะฮะไม่ใช่แบบว่าไก่กาอร่อยแน่นอนใช่ไหมฮะ
คือ ใช่แล้ว อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวเราชิมโชว์กันดีกว่า
มาต้องราดอันนี้ก่อนนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่า น้ำเขาน่าทานมาก
เป็นยังไงครับ เป็นยังไงฮะ
กินมาก
อืม
เป็นยังไงฮะหมูสเต๊ะ อร่อยไหมครับสัมภาษณ์หน่อย
อร่อยมาก
<laughs> เคี้ยวก่อน
ขออนุญาตเคี้ยวแต่อร่อยมากจริง
อะไรคือสูตรอร่อยของจานนี้ฮะหมูสเต๊ะ
น้ำจิ้มเลย นะครับ
น้ำจิ้มคือเด็ดเหรอ
น้ำจิ้มเด็ดมากบอกเลย
ส่วนหมูนี่ไหมฮะ
กลิ่นเครื่องแกงนี่คือหอมมาก
อ่า
หมูนี่คือย่างมาพอดี
อันนี้คือพูดจริงๆ
นิ่ม นี่พูดจริงๆ
แบบไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
อ่าอร่อยแน่นอนนะครับ
บอกเลยว่า หมูมันน้อยนะครับเคยเห็นหลายร้านนี่คือมีแต่มัน
จริง
อันนี้คือมีแต่เนื้อ
แล้วอะ
เราข้ามไปเมนูต่อไปดีกว่านี่
มา
หลายๆคนชอบแน่นอน อะไรครับพี่ตูน
ยำปลาแซลมอน
อันนี้เป็นแซลมอนแซ่บนะฮะทุกคนแซลมอนแซ่บนะฮะ มาดูกันใกล้
ปลาแซลมอนแซ่บขอไปครับ
ๆอันนี้อร่อยมากนะทุกคนเป็นแซลมอนแซ่บ ซึ่งเราจะขออนุญาตชิมให้ดูนะฮะ อืม มาคนละชิ้นกันเลยไหม มาครับอ่า นี่นะฮะ
ส่งให้น้องโฟมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
อืม อืม แซ่บจริง เปรี้ยวหวานเผ็ดถึงหมด นะฮะ
จะบรรยายไม่
มันยัง
นี่แซ่บจริง
ถูก
ไม่ขึ้นอ่ะ ปลามันหนี
ๆอ่ะให้ชิมแล้วจะรู้ว่าแซ่บยังไง
ปลาดินปลาดิน
ดีครับ
อ่ะเป็นยังไงฮะ <laughs> ดิ่งพิษตก
ความพิเศษก็คือทางร้านนะครับ
เป็นไงบ้าง
จัดเมนูอาหารมาสวยงามมากสามารถตักเดียวทั้งคำแล้วกินทุกๆเครื่องได้ภายในคำเดียว
คือแซ่บแล้วแบบ
แซ่บไหม
เนื้อปลาก็คือนุ่ม
นุ่ม
อ่านุ่มจริงๆ
เต็มปากเต็มคำมากอันนี้
รส
ทีเด็ดเลยค่ะใครชอบแซลมอนนะ
เปรี้ยวเผ็ดครบหมด
ครบหมดในคำเดียว
ครบหมด ปลาปลากระพง
อุ้ยอันนี้ชอบมากส่วนตัวเป็นคนชอบกินอันนี้มากปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ปลา ซีอิ๊วอ่า
ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะฮะทุกคน
ไหมฮะยกไม้ใกล้เลยมา
อ่ะยังไม่ใกล้เลยอืม
ยายแบบยกไม่ไหว
ยกไม่ไหวหนักเหล็ก <laughs> นี่
เอาเนื้อหน่อย
ขออนุญาตชิมน้ำก่อนนะฮะขอขออนุญาตยืม ยืมกระบวยนี้ก่อน
อ่ะขบวยก่อนเลย
นี่ขออนุญาตชิมในส่วนของน้ำนะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะฮะนี่ นี่นะครับทุกคน
ชิมที่เด็ดก่อนฮะคือน้ำนึ่งซีอิ๊วนั่นเอง
อืม อร่อย พรุ่งนี้พาแม่มากินเลยพรุ่งนี้กลับบ้านพาแม่มากินเลย
โปรเปิดแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วนะฮะใครที่เห็นวิดีโอนี้ก็คือเราซื้อได้แล้วนะฮะตอนนี้นะฮะผ่านเพจมาคาเลียสหรือว่าเว็บไซต์มาคาเลียสนะครับ
เปิดแล้วด้วย เห็นปั๊บซื้อได้เลยไม่ต้องรอทักได้เลย
ปิ้ง อ่ะลองชิมดูทุกคน
เดี๋ยวลองบ้าง
อ่า
โอ้โหปลานี่คือเขาบั้งเรียบร้อยแล้วด้วย
บางเรียบร้อยทานง่ายนะฮะนี่
เป็นชิ้น ทานง่ายอาจจะไกลไปนิดนึงนะฮะแต่คือแต่คือดีดีมากๆเลยจริงๆนะครับ
อ่า อร่อยแน่นอน
ปลานี่คือบั้งเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้ว นะครับ
อ่ะปรุงมาไหมฮะ โอเค
มาค่ะลองชิม
อ่า
จริงแซ่บไหมคะ
แซ่บจริง
แซ่บซีด
ลองชิมในส่วนของปลา เป็นไงบ้างพี่ตูน
เนื้อดีมาก
เนื้อคือนิ่มเหรอฮะ
เนื้อดีมาก
เนื้อดีมากยังไงฮะ
บอกเลยว่าเนื้อไม่แตก
เนื้อไม่แตกไม่ลุ่ย
ไม่รู้คือสด
เนื้อยังแน่นอยู่
ความสดคือยังอยู่
แต่ว่านุ่มกำลังดี
นุ่มกำลังดีอร่อยจริง
ฟังฟังฟังดีดีกว่าเป็นยังไง
อ่ะฝั่งนี้
อ๋อจริงค่ะ เหมือนที่พี่ตูนบอกเลย
<laughs> เขาจ้างฉันสองคนมาพูดเหรอ
อันนี้เรื่องจริงนะครับอันนี้เรื่องจริง
อ่ะ เดี๋ยวขอชิมเองนะครับ
อาชิมเองเลยเนี่ยเนี่ย
รสชาติมันกลมกล่อม
นี่เดี๋ยวชิมชิ้นเล็กๆก่อนนี่ นี่นะฮะ เนื้อแน่นจริงอะ
เนื้อแน่นจริง
เนื้อแน่นมาก
สด
เนื้อแน่นมาก
คือเข้าถึงความสดได้
ขอเติมน้ำซีอิ๊วหน่อย
ชอบ อันนี้เป็นหนึ่งที่หนึ่งในเมนูที่กินมาแล้วรู้สึกชอบสุดเลย
นะครับคำถามเดิมคำพูดเดิมนะครับที่เราทานเมื่อสักครู่นี้นะฮะอันนี้คือบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ครับตูน
บุฟเฟ่นะครับคือไม่อั้น
บุฟเฟ่นะครับไม่อั้นสั่งได้ไม่อั้นตลอดเวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที นะฮะบุฟเฟ่ไม่อั้น
จุกจุกจุกเลยหนึ่งร้อยนาที
จุกแน่อะไรเอาอะไรมาไม่คุ้มเอาดีๆ
จุกๆนะครับ
อืม
นะฮะเอาอะไรมาไม่คุ้มนะฮะ
คือถ้าเกิดท่านใดชอบทานปลานะครับมาถึงปุ๊บใช่แล้วมานั่งทานสองตัวคู่กับข้าวสวยนี่คือคุ้มมากๆ
กินสองตัวก็คุ้มแล้ว จริงๆใช่นะฮะ อ่ะเมนูต่อไปเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะฮะส่วนตัวชอบเมนูห่อหมกอยู่แล้วเดี๋ยวเรายกปลาออกไปก่อนนะครับ
มาอันนี้ออกแล้ว
อันนี้นะฮะทุกคนเป็นห่อหมกทะเลใช่ไหมฮะห่อหมกทะเล
ทะเลครับ
เอาหมกทะเล
นะฮะ
คือรวมทะเลทุกอย่างไว้นี้เลย
เดี๋ยวเราเปิดฟลอยให้ดูเลยนะฮะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เนี่ยชอบกินอยู่แล้วส่วนตัวเวลาสั่งร้านอาหารเนี่ยจะกินเมนูนี้ประจำนะฮะ
คือถ้าเกิดใครเปิดห่อหมกจานนี้นี่คือจะเจอทั้งหมึกทั้งกุ้ง
เดี๋ยวเราตักให้ดูกันใกล้ๆนะครับนี่
ครบ
แน่นๆนะฮะนี่กุ้งนะฮะ
คือเฉาะเข้าไปปุ๊บกุ้งทะลุเลย
กุ้งมาเลยนะฮะอ่ะกุ้งนะครับ
เขาอัดมาแน่นๆมาก
อืมเป็นยังไงพี่ตูน
ถึงเครื่องแกงมากผมบอกเลย
คุณเล่นใหญ่แล้วนะ ขอชิมก่อนขอชิมก่อน
เข้าปากก่อนเลยครับ มีหอยแมลงภู่ด้วย
อ่า
อยู่ข้างในห่อหมกนี่นะฮะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
นี่มีหอยแมลงภู่ด้วยคือ
อ่ะลองชิมสิฮะ
เป็นทะเลจริงๆ
อืมมีอะไรบ้าง
มีหอยแมงภู่นะฮะมีมีปลาด้วยใช่ไหมฮะปลา มีกุ้งนะฮะมีปลาหมึก ก็เหลือเมนูไหนครับ
กุ้งทอดซอสมะขาม
อืม
นะผมยกอันนี้นะฮะนี่คือกุ้งทอดซอสมะขามมะขาม
กุ้งทอดซอสมะขาม
กุ้งทอดซอสมะขาม
เหมือนเขาแกะมาให้เราได้ไหมฮะ
แกะครับตัวนี้นะฮะกุ้งทอดซอสมะขามถ้าเกิดว่าเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับเลเวลสองจะเป็นกุ้งแม่น้ำด้วย นะครับ
เลเวลทูก็คือราคาขั้นที่สองจะเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่แล้ว
จะได้กุ้งแม่น้ำจานใหญ่แบบนี้เลย
นี่ครับนี่คือกุ้งแม่น้ำทอดซอสมะขาม นะครับ
อ่า
หลายคนอาจตั้งคำถามนะครับว่าแล้วถ้าเกิดกุ้งทอดซอสมะขามแบบบุฟเฟ่เริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเป็นยังไงจะใช้
มีเหมือนกันเมนูนี้
กุ้งขาวนะครับตัวนะครับจะเป็นตัวไซส์นี้
ถ้าเกิดว่าเป็นราคาสี่เก้าเก้ายังมีเมนูนี้อยู่แต่ว่าจะเปลี่ยนจากกุ้งแม่น้ำเป็นกุ้งขาว
ใช่แล้ว มีเมนูเหมือนกัน ใช่แล้ว
อ่า
นะครับตัวใหญ่เหมือนกันอ่ะผมเทียบให้ดูอีกที
แต่คือแบบ
นี่ครับตัวใหญ่เหมือนกันนี่คือกุ้งขาว
เน้นคือ
แต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนมันได้กุ้ง
คุ้มมาก
ได้กุ้งแม่น้ำเลย
แม่น้ำที่ตัวใหญ่แบบนี้เลยอะ
ใช่แล้ว
และได้เมนูกุ้งแม่น้ำอีก
มาทั้งทีบางขุนเทียนอะ ใช่ไหมเป็นยังไงชิมสิฮะ
คุ้มมาก
ขออนุญาตทานเลยนะฮะ
อ่า
โหดูมันดูมัน
นะครับโดยส่วนตัวผมชอบกุ้งทอดซอสมะขามอยู่แล้ว
เป็นยังไงครับ
คืออร่อยจริงๆความกรอบ
อ่าอันนี้อร่อยจริงๆนะฮะ อ่า
หลายคนชอบทานกุ้งทอดซอสมะขามเพราะว่ามันหวาน
ใช่
ซึ่งอันนี้คือหวานแต่ไม่หวานเกินไปนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวไปจะลองชิมดูนะครับกุ้งทอดซอสมะขามเป็นกุ้งแม่น้ำด้วยนะ
เป็นไงฮะ ส่วนหางเนื้อแน่นกรึบกรึบเด้งเด้ง
อืม
อันนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับส่วนหัวก็สดมาก
ทุกเมนูคือซอสเขาอร่อยนะ
อันนี้อร่อยจริงๆส่วนหัวนี่คือยังเยิ้มๆอยู่เลยเนี่ยฮะ
ซอสเขาเข้มข้นหมดเลยทุกเมนู อืม
เห็นได้ชัดเลยว่าคือสดมากเดี๋ยวผมเทียบใกล้ๆนะครับนี่ฮะนี่คือส่วนหัวของกุ้งทอดซอสมะขามนะครับ
โชว์กล้องเลยครับ
คือยังเยิ้มๆสดๆอยู่เลย นะฮะ
อืม
และคือดีมากจริงๆ
อร่อย
อืม
อร่อยมาก
กินคู่กับหมี่กรอบนะเนี่ยเข้ากันเลย นะฮะ อย่างนี้นะครับ อีกสักเมนูแล้วกันวันนี้ ไฮไลท์ก็คือซีฟู้ด
ใช่ไฮไลท์
ซีฟู้ด
นึ่งนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตครับ อืมนี่คือรวมซีฟู้ดเลย
อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเราเพิ่มราคาอัปเกรดมาเป็นสี่เก้าเก้าจากสี่เก้าเก้าจากสี่เก้าเก้าอัปเกรดมาเป็นห้าเก้าเก้านะฮะเราจะได้กุ้งแม่น้ำแบบนี้เลย
ใช่
กุ้งแม่น้ำขาวแบบนี้เลย
ใช่แล้วแล้วก็ได้เมนูกุ้งแม่น้ำทั้งหมดเลย
ทุกคนดูตัวใหญ่มากดูหัวซะก่อนใหญ่จริงๆเนื้อแน่นคือขนาดกำลังดีแต่ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งร้อยจากสี่เก้าเก้า
ใหญ่ แน่นจริงๆ
ห้าเก้าเก้าเป็นหกเก้าเก้า
จะได้
นี่ คุณจะได้ปูปูอย่างนี้นะฮะ
ดู
จะได้ปรูรูเลยนะฮะ
แล้วปูนะครับ ปูนี่ไม่ใช่ปูธรรมดานะครับเป็นปูที่แกะแล้วด้วย
อ่าโอ
นี่นะครับแกะแล้วด้วยนะฮะนี่นะฮะคือทานง่ายมาก
้ อ่า
นะฮะซูมใกล้ๆนี่ครับเป็นปูที่แกะแล้วด้วย
หกเก้าเก้าหรือคือได้ราคานี้เลย
ใช
ใช่ครับ
อ่าได้จานนี้เลยนะฮะ
่
เดี๋ยวขออนุญาตกินโชว์นะฮะเริ่มที่กุ้งนะครับนี่
กินเลยทานนะครับ หลายท่านนะครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าอยากทานซีฟู้ดสดๆนะครับ
อ่า กินไหมครับ
มาใช้เมนูหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อันนี้นะฮะแกะให้
มาสองท่านก็แค่พันสี่นะครับทานนี้ได้ไม่อั้นเลย
อ่า
ไม่อั้นจริงๆ
ใช่ครับ โอ้ทุกคนดูทุกคนดูไข่หัวเนี่ยนะฮะ
คุ้มมาก แล้วคือแบบไม่ใช่แค่ปริมาณนะ
นี่
คุณภาพเขาคือแน่นมาก คือคุณภาพแบบทั้งในรสชาติอาหารในส่วนของความสดของซีฟู้ด
นี่ทุกคนดูนี่
อืม
คือนึ่งมาได้แบบเผามาได้แบบกำลังดีมากทุกคนดูนี่นะ เดี๋ยวเรากินจิ้มกับซีฟู้ดนะครับทุกคน
หัวแบบแน่นมาก
เอาจริงๆน้องไบร์ท
ว่าไงครับพี่ตูน
ยังไม่ต้องจิ้มซีฟู้ดหวาน
หวานแล้ว
อืมหวานแล้ว
หวานแปลว่าสดนะทุกคนนี่ทุกคนมากล้องมาดูใกล้ๆนะฮะทุกคนนี่
เนื้อหวานมากแล้ว
เราจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่ นี่นะครับนี่นะทุกคน น่ากินมากนะฮะนี่เราจะกินโชว์นะครับ
เป็นไงกุ้ง
อืม หวานมากนะครับ
ผมกัดที่ปู
อ่ะต่อไปปูเป็นยังไงครับพี่ตูน
คือปูดี
นี่ปูนะฮะทุกคน
คือดีดีจริงๆ ปูคือเนื้อแน่น
นี่ปูนะครับ
เอาเมื่อกี้พูดถึงกุ้งกันอยู่ครับ
ปูแล้ว
<laughs> อันนี้ปูนะฮะ
อ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วไปละ
จิ้มกับซีฟู้ดนะฮะทุกคนอย่างนี้ เราจะกินปูโชว์นะครับ แล้วก็คือกัดดูดไปได้เลยอย่างนี้นะฮะ
คือความสดของปูเนี่ยถ้าเกิดหลายท่านทานปูมาก่อน จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเนื้อเนี่ยหลุดออกมาง่ายคือสดมาก
เอาจริงแล้วที่อื่นอ่ะ ส่วนใหญ่แบบมาเป็นตัวยังไม่แกะให้เราก็เสียเวลาแกะใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบแกะให้แล้วพร้อมกินเลย
จริง
อืม
และบุฟเฟ่และบุฟเฟ่ซีฟู้ดหลายที่นะฮะก็คือแบบ
มาถึงดูดได้เลย
มาทีแบบว่าเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลก็จะแบบต้องมานั่งปิ้งเองเผาเองแล้วเราจะรู้ว่าปูเนี่ยเป็นอะไรที่สุกยากมาก
ใช่ใช่
ร้านนี้ก็คือสั่งปุ๊บเสิร์ฟปั๊บสั่งปุ๊บเสิร์ฟปั๊บอย่างนี้เลย
เออปั๊บ
ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา
ไม่ต้องเสียเวลาปิ้งต้มอะไรทั้งนั้นนะฮะเขาปิ้งมาให้เรียบร้อยแล้วย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอลองหอยหน่อยนะครับ นี่หลุดง่ายมากเลยหอยนะครับสดกำลังดีนะกล้องไม้ใกล้อย่างนี้นะ นี่นะ คือตัวใหญ่จริงๆ นี่นะ
อร่อยมากทุกคน ดีนะครับ อ่ะทุกคนและที่พิเศษนะฮะสำหรับร้านนี้เลยก็คือซีฟู้ดมีสองแบบนะฮะมีสีเขียวแล้วก็มีสีส้มนะฮะซึ่งเขาจะใช้พริกเขียวกับพริกแดง
ใช่แล้วครับ
เลยได้ให้สีต่างกันส่วนตัวเราชอบชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ตามเหมือนกัน
ผมตัวผมชอบสีแดง
มันจะเป็นยังไงรสชาติ
ผมมีความรู้สึกว่ามันมีความซ่าแล้วก็มีความเผ็ดที่มันมากกว่าสีเขียวเพราะสีเขียวมันโอเคผมชอบสีเขียวเหมือนกันเพราะมันเปรี้ยวแต่สีแดงมีความเผ็ดมากกว่าหน่อย
อ่า อ่า อันนี้คือเผ็ดแล้วก็เข้มข้น
ใช่แล้วครับ
อ่าส่วนอันนี้ก็จะแบบซอฟต์ๆหน่อย่
ใช
คือแบบพูดเลยว่ากินทุกเมนูเนี่ยจะอิ่มแล้ว
เอออันนี้แค่ชิมนะอันนี้แค่ชิมก็คือจะ
นะ แค่ชิมอ่ะ
นี่แค่ชิม
อิ่มแล้วอะแล้วอันนี้คือแบบว่าแค่ประมาณสิบกว่าเมนูแต่ว่า
ก็อิ่มแล้ว แต่เขามีเกือบร้อยเมนูอ่ะทุกคนเขามีเกือบร้อยเมนูนะฮะที่เรา
ใช่เกือบร้อยเมนูที่เราเลือก
อืม
สามารถสั่งได้
อันนี้คือเรายกแค่เมนูเด่นๆมาเฉย
ใช
ประมาณยี่สิบเมนูเท่านั้นเอง
่
จากร้อยเมนูนะครับ
จากร้อยเมนูนะเราจะมีในส่วนของอ่ะไอศครีมก่อนแล้วก็ในส่วนของเป็นพุดดิ้งนมสดด้วยนะ
ไอศครีมก่อน อันนี้คือพิเศษเฉพาะมาคาเลียสด้วย อ่า
ถ้าเกิดผม
พิเศษเฉพาะมาคาเลียสจะมีนี่นะครับ
ผม walk in เข้ามาคือไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีต้องซื้อกับมาคาเลียสเท่านั้นนะฮะ อ่าถ้าซื้อกับมาคาเลียสจะได้อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นแม่มะยมพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะฮะ
ขอดูหน่อยนะขออนุญาต
นี่ นี่แม่มะยมพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะครับนี่ เฉพาะซื้อกับมาคาเลียสจะได้เมนูนี้ขึ้นมานะฮะกินอาหารคาวเสร็จปุ๊บเราต้องตบท้ายด้วยของหวานอย่างพุดดิ้งนะครับซึ่งพิเศษเฉพาะโปรซื้อกับมาคาเลียสเท่านั้นนะทุกคนมะพร้าวเนี่ยมะพร้าวแน่นมากนะฮะ
คำว่ามะพร้าวอ่อนนี่คือมะพร้าวจริงๆมะพร้าวจริงๆเลยนะ
นี่ครับ
เป็นซดคือแบบ
เสียงสดคือได้มาก
คือได้มาก
คืออร่อยเลย
นุ่มฮะ
ลองชิมบ้าง
เป็นเมนูล้างปากที่ดี นะครับทุกคน
อร่อย
คือต้องบอกว่าหอมนะครับ คำแรกคือไม่หวานเกินไป
อืม
ไม่เลี่ยนนะฮะยิ่งทานเย็นๆนี่คือดีมากๆ
อ่าทุกคนพูดเลยว่าร้านนี้นะฮะอร่อยจริงๆนะฮะก็ขอฝากร้านนี้ไว้นะครับร้าน The Ozone Seafood นะฮะอยู่ติดถนนบางขุนเทียนนี่เองนะฮะเทียนทะเลอยู่ในกรุงเทพเนาะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายด้วยแถวนี้นะฮะเดี๋ยวขอฝากรสชาตินิดนึงว่าเป็นยังไงวันนี้
วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าคือแบบ รสชาติอาหารคือดีมาก อยากให้ทุกคนมาลองกันจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจัดเต็มในส่วนของตัวซีฟู้ดไม่อั้นเลย
ใช่
โดยเฉพาะซื้อโปรกับมาคาเอสเริ่มต้น
เริ่มต้นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่เก้าเก้า มีสี่เก้าเก้า
อ่า
ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้า คือเริ่มต้น สี่เก้าเก้า ก็คุ้มแล้วได้กว่าร้อยรายการแถมรวมในส่วนของตรงนี้ยังมีนอกเหนือนะ
อ่า ว้าวจริงๆนะฮะทุกคน
มีไอมีไอศครีมแล้วก็รวมน้ำดื่มด้วย
มีไอศครีม
อย่าพลาดกันนะคะทุกคน
ใช่ โอเคนะมาฝั่งนี้บ้างนะฮะนักกินของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับร้านนี้
เกิดสั้นๆคือดีนะฮะยาวๆคือดีมากๆดีมากๆใช่ใช่ต้องบอกตรงๆว่า
อ่าดีมากอย่างงี้ ก็คือรสชาติถูกปากไหม
เอ่อทุกอย่างดีมากถูกปากทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายรายการกันนะครับผมถ่ายรูปแชร์ไปหาที่บ้านดู
ครับผม อ่า
ให้ลองทายกันดูนะครับหลายคนทาย ห้าพัน อัพหมดเลย
โอ้โห
ทั้งโต๊ะด้วยนะเพราะว่าแต่ละอย่างคือใหญ่หมดเลยทุกอย่าง
จริง
ใหญ่หมดเลยทุกอย่างจริงๆนะฮะแต่ปรากฏว่าสมมติผมมากันสองคน
อ่ะ
จบที่แค่ไม่เกินพันห้า
ใช่
จบแค่ไม่เกินพันห้าจริงๆทุกอย่างทั้งโต๊ะถูกไหมฮะ
รวมปูรวมกุ้งหมดแล้ว นะฮะ คุ้มมากจริงๆ
แล้วสั่งได้ไม่อั้น
ก็ขอฝากร้าน The Ozone Seafood นะครับใครสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe คลิปนี้นะครับแล้วก็เข้ามาซื้อโปรโมชั่นได้ที่เพจ Makalius หรือว่า ดับเบิลยู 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 นะฮะ M A K A L I U S นะครับ dot co dot th นะฮะ Makalius ก็จะเอาโปรดีๆมาฝากทุกคนกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย